ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଖାଇବା ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିକି ଆସିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ।
เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการตั้งเวลาถ่ายภาพ หลังจากที่เรากดเข้ามาที่ในหมวดกล้องให้เรา
ଯାଇ ହେବନି, ଯିବା ଦରକାର ନା।
เข้ามาตรงที่ให้มันอยู่ตรงที่รูปภาพแล้วเราก็ปัดขึ้นสำหรับ ไอโฟน นะฮะ ปัดขึ้นปุ๊บเราจะเห็น
ଆଜି ବୁଲିବା ପାଇଁ ବାହାରିଥିଲୁ ହଜାର।
เห็นฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราเลื่อนมานะ แบบนี้เราจะเห็นไอตัวที่มันสามารถตั้งเวลาได้ตัวนี้ฮะเรากดเข้าไปเลยนะ
ତ ଗାଡ଼ି
เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาสามวินาทีหรือว่าจะเอาสิบวินาที
ଗାଡ଼ି ରଖିଦେଇଛି। ମୁଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଟିକେ
ถ้าเราจะเอาสามวิให้เรากดไปที่สามวิ
ଆଉଥରେ କିଛି ସେମିତି
แล้วเราก็
ଚିପ୍ସ ଫିପ୍ସ କିଣିବା
จับเวลาถ่าย
ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏପଟେ ଆଉ କିଛି ଖାଇବା ପାଇଁ ମିଳୁନି।
นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แค่นี้ก็เรียบร้อย
ପୁଣି ଆପଣ ଯିବେ ଗେଟ୍ରୁ ବାହାରିକି, ତାପରେ ସେଠୁ ଗଲା ପରେ କିଛି ବାଟ ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ମିଳିବ।
ถ้าเราจะกดปิดให้เรากดไปที่ที่เดิม
ଦେଖିବା ଏପଟେ କୋଉ ପଟେ ଯାଇ ହେବ।
ปึ๊บ แล้วก็กด
ବହୁତ ସାରା ଲୋକ ଆସିଛନ୍ତି ପିକନିକ୍ କରିବା ପାଇଁ।
คำว่าปิด แค่นี้ก็ปิดแล้ว